หลุด
อ้าว
MPJ 12 ตูมเรียบร้อยครับ
โอ้โห
เป็น 61 เอ้ามั่วอีก
อ้าวไปอีกไม่นะ
เอ้าโยน ลงอีก โอ้โห
จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถดูเกม NBA แล้วก็เชียร์ไปพร้อมๆกับเพื่อน
มันแน่นอน
เตรียมพบกับ NBA Payback Official Partner ของ NBA เป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้ทุกคนได้ดูเกม NBA พร้อมฟังการพากย์ไทยของพวกเราทั้งสองคน
เพื่อนๆสามารถร่วมเชียร์และก็ร่วมพูดคุยกันแบบสดๆ เพราะความสนุกของการรับชมกีฬาก็คือการได้รับชมไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น เพียงคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์สมัครเป็นสมาชิกของช่อง 23mania แล้วก็รอการถ่ายทอดสดเกมตามตารางที่กำหนดไว้ เท่านี้เองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถดูเกมไปพร้อมกับพวกเราแล้ว อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีค่ะ
อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะเป็นตัวการเป็นเองก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่วันนี้เข้ามาเชียร์เกมด้วยกันใน Playback
ครับ
แอดมินเอรู้ไหมคะ ตอนนี้ใน Playback ของเราเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด 3,940 ท่านแล้วขาดอีกแค่ 60 ท่านเท่านั้นเองค่ะ เราก็จะครบ 4,000 โอ้โหใช่
ตามที่ตั้งเป้าไว้
เดี๋ยวถ้าครบ 4,000 แล้วตัวว่าเราแจกของเลยดีกว่า ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่ายังไม่ได้โหลดแอป Playback เข้ามา โหลดเลยค่ะเพื่อนๆง่ายมากๆเลย และใช้เพียงแค่อีเมลเท่านั้นสมัครเป็นสมาชิกของห้องเราฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ของเนี่ยที่จะแจกนะคะ เป็นของที่ได้มาจากสปอนเซอร์ใจดีของพวกเราค่ะ Hoop Station แล้วขอฝากสปอนเซอร์ของพวกเราด้วยนะคะสำหรับโค้ดส่วนลดในเดือนนี้ค่ะ Hoop 23DV เพื่อนๆเนี่ยใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะสำหรับการสั่งซื้อออนไลน์ www.hoopstationth.com ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ อยากจะขอไลค์ให้แอดมินตูนค่ะ วันนี้ตูนต้องขอไลค์และเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ตูนด้วยค่ะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
เรามาเข้าสู่นัดชิงสายฝั่งตะวันตกกันบ้างนะครับเกม 1 ระหว่าง Minnesota Timberwolves ครับที่รอคอยมากว่า 20 ปี รับการมาเยือน Dallas Mavericks ครับ
ทั้ง 2 ทีมยังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิมชุดหลักของพวกเขา เริ่มเกมมา t'wolves ได้ความแม่นของแจเดนแมคแดเนียลไม่รู้ว่าไปกินอะไรมาเหมือนกันนะคะ ในขณะที่ Dallas Mavericks ได้ kyrie เดินเครื่องของตัวเองแต่วัน แต่ปัญหาก็คือวงนอกของ Dallas ไม่ทำงานเลยค่ะวันนี้ ทัพสำรองก็แต้มน้อยกว่าตกเป็นฝ่ายตามเคาะแต้มไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบครึ่งแรก เข้าสู่ครึ่งหลังทั้งสองทีมยังคงไล่บี้กันสนุก t'wolves วันนี้นี่วงนอกดีมากๆ ในขณะที่ Dallas ได้แต้มจากวงในเป็นหลักนำโดย kyrie แล้วก็ luka กลับมาผัดกันนำผัดกันตามแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดที่เงียบๆก็เริ่มทั้งยิง 3 แล้วก็ลุยเข้าไปทำแต้มเช่นเดียวกับ luka ที่โชว์ฟอร์มความสุดยอดให้เห็นทั้งการยิง 3 ระยะกลางจ่ายให้กับเพื่อนเก็บลูกโทษไม่รู้อะไรจะครบเครื่องได้ขนาดนี้ t'wolves มาผิดพลาด turnover ในช่วงท้ายเกม เลยกลายเป็น Dallas Mavericks นะคะที่ยื้อเอาชนะไปได้แบบมันสุดๆ 108-105 ขึ้นนำซีรีส์ไปก่อน 1-0 t'wolves วันนี้เนี่ยอุตส่าห์ยิง 3 คะแนนลงเยอะขนาดนี้แล้วเสียดายจริงๆค่ะไม่แน่มันใกล้มากๆแล้วแต่ก็พลาดไป
เสียดายจริงๆครับแต่วันนี้ทั้ง2ทีมก็ต่อสู้กันได้สนุกมากๆนะครับเป็น2วันติดแล้วที่พวกเราได้ชมเกมบาสที่สนุกขนาดนี้แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับตัวของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดด้วยนะครับเพราะว่าก่อนเกมการแข่งขันได้มีการประกาศการติด All NBA ซึ่งแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดติดทีม2เลยนะครับไม่ธรรมดา มันก็เลยทำให้สัญญาของตัวเขาที่เซ็นไปก่อนหน้านี้เป็น Rookie Max Extension เนี่ยก็กลายเป็น Super Max เรียบร้อยแล้วนะครับ 5 ปี 245 ล้านเหรียญ ถือว่าเป็นมูลค่าที่มหาศาลเหลือเกิน t'wolves ในฤดูกาลนี้มาดีจริงๆนะครับ นอกจากจะมีนักกีฬาระดับ All NBA แล้วยังมีนักกีฬาระดับ All Defensive Team ด้วยว่าจะเป็นรูดี้โกแบร์นะครับ นอกจากคว้ารางวัลเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีติดทีมรับของ NBA ทีมแรก และยังมีเจเดนแมคแดเนียลนี่ติดทีม 2 ทีมรับทีม 2 ของ NBA ก็ไม่ธรรมดาครับ แต่ในเกมวันนี้เจเดนแมคแดเนียลเนี่ยแสดงให้เห็นนะครับว่าเขาไม่ได้มีดีแต่เกมรับ
อืม
เปิดมาเนี่ยยิง 3 คะแนนเป็นว่าเล่นนะครับ จบเกมวันนี้ทำไปถึง 24 แต้ม โดยการยิง 3 คะแนนลงไปถึง 6 ลูกไม่ว่าจะเป็นการยิง 2 หรือว่า 3 คะแนนระดับ 60%นี่ถือว่าสูงมากๆเลยครับ มีประสิทธิภาพจริงๆ แต่นี่ถือว่าเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับที่จาเดนแมคแดเนียลมีเกมระดับอย่างน้อย 20 แต้ม เสียดายที่ตัวของเขามันหลุดทำ turnover ในช่วงท้ายเกมนะครับ จังหวะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ทางดัลลัสมีโอกาสยิง 3 แล้วก็ขึ้นนำแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดในเกมวันนี้ภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยร้อนแรงนะครับดูเหมือนพยายามยิง 3 คะแนนมากจนเกินไป แต่ทั้งหมดทั้งปวงก็พยายามอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในช่วง quarter สุดท้ายครับพยายามยิง 3 พยายามข้ามทำแต้ม จบเกมในวันนี้มี 19 แต้ม 11 rebound 8 assist ยิง 3 คะแนนลงไป 5 ลูก แต่ประสิทธิภาพในการยิงเนี่ยระดับ 30%เท่านั้นเองครับ ตัวของเขาจะต้องดีกว่านี้ เช่นเดียวกับเบอร์ 2 ของทีมนะครับอย่างคาร์ลแอนโทนีทาวที่ในเกมวันนี้ก็ยิงไม่ค่อยดีครับไม่ว่าจะเป็น 2 หรือว่า 3 คะแนนทำไป 16 แต้มกับ 7 rebound เท่านั้น ทั้ง 2 คนเนี่ยมีผลงานต่ำกว่ามาตรฐานที่สูงส่งของตัวเองนะครับพอเบอร์ 1 เบอร์ 2 ของทีมเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยต่อให้ปัจจัย X อย่างจาเดนแมคแดเนียลดีแค่ไหนยังไงก็ไม่ไหวครับไมค์คอนลี่ในเกมวันนี้เนี่ยก็โดนบีบให้เล่นยากมากๆนะครับและพอไปเล่นเกมรับปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ายามใดก็ตามที่ไมค์คอนลี่ประกบใครก็แล้วแต่ดัลลัสเนี่ยพยายามจะส่งไปให้
อืม
เหมือนว่าโดนฝังโดนทำแต้มอย่างแน่นอนนี่คือปัญหาของไมค์คอนลี่ตลอดซีรีส์นี้แน่ในขณะที่รูดี้โกแบร์ผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี 4 สมัยนะครับเกมวันนี้เนี่ยป้องกันพื้นที่วงในไม่ดีครับโดนทั้งเจาะซ้ายเจาะขวาเจาะหน้าเรียกว่าโดนตลอดทั้งเกมเลย วันนี้เสียแต้มพื้นที่วงในเยอะมากๆเลยครับแม้ว่าพวกเขาจะยิง 3 คะแนนดีแค่ไหนก็ตามก็ไม่ไหว ทัพสำรองวันนี้ก็ทำได้ดีมากๆนะครับอย่างคาร์สโลโมแอนเดอร์สันเนี่ยช่วงครึ่งแรกเนี่ยทำคนเดียวถึง 11 แต้มช่วงท้าย quarter แรกเนี่ยกดรัวๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 3 คะแนน 2 คะแนนระยะกลางครับทำคนเดียว 7 แต้มติดนาสรีดยังคงแสดงพลังผลงานสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับวันนี้กดไป 15 แต้มคนเดียวมากกว่าทัพสำรองของดัลลัส mavericks ทั้งทีมแต่ก็ไม่ไหว ใครจะเชื่อว่า t'wolves ที่วันนี้มีการยิง 3 คะแนนลงถึง 18 ลูกนะครับฟังไม่ผิด 18 ลูกเยอะมากๆครับแต่พวกเขาแพ้ตามสถิติแล้วในการแข่งขันเพลย์ออฟทีมไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีการยิง 3 คะแนนลงระดับ 18 ลูก ก่อนหน้านี้ชนะ 92 แพ้แค่ 21 ในเกมวันนี้ก็เป็นเกมที่ 22 แล้วล่ะครับ หลังจบเกมการแข่งขันแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดวันนี้ก็ได้ออกมายอมรับนะครับบอกว่าพลังในการต่อสู้วันนี้ของตัวเขาของเพื่อนร่วมทีมทุกคนดูจะไม่ค่อยไหว ตัวของเขาจะต้องดีกว่านี้ รวมถึงทุกคนในทีมก็จะต้องดีกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน เชื่อว่าเพื่อนๆก็คิดไม่ต่างกันนะครับว่าวันนี้เบอร์หนึ่งของt'wolves อย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นรองผลงานเบอร์หนึ่งของดัลลัส mavericks อย่าง luka อย่างชัดเจนเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วสำหรับเกมนี้นะคะแอนเนี่ยมีการพยายามยิง 3 คะแนนเยอะมากเลยนะคะ จากเกมนี้เขามีการพยายามยิง 3 คะแนนสูงถึง 60%ซึ่งมากที่สุดของตัวเองในฤดูกาลนี้เลยค่ะ น่าจะเป็นไปอย่างที่ทาง Dallas Mavericks บอกจริงๆว่าพยายามกันนะคะ ให้ t'wolves เนี่ยออกมายิงวงนอก แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ ในส่วนของ Dallas วันนี้สุดยอดมากๆ โดยเฉพาะคู่หูลูไคค่ะเอมิเน่
จริงครับวันนี้สุดยอดมากๆนะครับทั้งสองคนเนี่ยสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินเป็นความลงตัวที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำได้ขนาดนี้
อืม จริงๆ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับ luka ดอนชิชด้วยนะครับเขาก็ติด All NBA ทีมแรกแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรเลยครับเพราะว่าผลงานยอดเยี่ยมจริงๆและด้วยการติด
อืม
All NBA ครั้งนี้ของตัวเขาเนี่ยทำให้หลังจากจบฤดูกาลหน้านะครับหลังจากจบฤดูกาลหน้าเขาจะมีสิทธิ์เซ็นสัญญาระดับ
ค่ะ
Super Max 35% ครับเทียบเท่ากับนักกีฬาที่มีประสบการณ์ระดับ 10 ปีแต่ตัวของ luka เนี่ยยังอยู่ใน NBA ไม่ถึง 10 ปีนะครับแต่ก้าวกระโดดจะรับสัญญาระดับ
อืม
5 ปี 346 ล้านเหรียญซึ่งถือว่าเป็นมูลค่าสัญญาที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่เคยมี NBA มานี่คือความร้อนแรงความสุดยอดของ luka และเกมวันนี้ luka ก็ต้อนรับการติด All NBA อีกครั้งหนึ่งนะครับของตัวเขาด้วยความยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในช่วง quarter สุดท้ายครับกดคนเดียวถึง 15 แต้มจาก 33 แต้มที่ตัวเองทำได้เราเห็นทั้งการยิง 3 คะแนนลูกยากๆนะครับต่อหน้าตัวประกบที่ติดชิดกันขนาดนี้เนี่ย
อืม
luka ก็ยิงเหมือนไม่มีตัวตนเลยเรียกว่าร้อนแรงจริงๆหรือว่าจะเป็นการ
อืม
step back ยิงลูกยากๆนะครับใส่เจเดนแม็กแดเนียลครับลุยเข้าไปเก็บฟาวเอาแต้มจากจุดโทษหรือว่าจะพยายามลุยเข้าไปนะครับแล้วก็พยายามหลอกล่อให้รูดี้โกแบร์เนี่ยเข้ามาประกบครับพอเข้ามาประกบปุ๊บเหมือนเหยื่อเหมือนปลาที่ติดเหยื่อเขาก็หย่อนให้กับเพื่อนร่วมทีมยัดห่วงสบายๆไม่ว่าจะเป็นอย่างเดริกไลฟ์ลีหรือว่าจะเป็นอย่างแดเนียลแกฟเฟิร์ดครับเราเห็นหลายต่อหลายครั้งมากๆแล้ววันนี้ไม่ได้มีดีแต่การทำแต้มอย่างเดียวนะครับยังมีอีก6
อืม
rebound 8 assist ขโมยอีก3ครั้งนี่ถือว่าเป็นการพาทีมชนะเกม1นะครับในการแข่งขันเพลย์ออฟครั้งแรกตั้งแต่ปี
อืม
2021 ตามปกติแล้วเนี่ยดัลลัสมักจะแพ้ในเกม1ครับไม่รู้เป็นอะไรหลายต่อหลายซีรีส์ก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนี้แต่ในท้ายที่สุดวันนี้สามารถทำได้วันนี้เราเห็นเลยว่าช่วง
ค่ะ
quarter ที่4เนี่ยโอ้โห luka โชว์จริงๆนะครับ
ใช่
อ่านรูดี้โกแบร์แบบขาดหลายต่อหลาย play มากๆเลยเบอร์1ของทีมดีแบบนี้ไม่พอนะครับยังมีเบอร์2ของทีมอย่าง
อืม
kyrie เออร์วิงที่ตัวของเขาก็ได้มาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับเขาบอกว่าช่วงเกม
อือฮึ
7 ที่t'wolves แข่งกันเดนเวอร์ nuggets อยู่เนี่ยเขาก็ดูอยู่นะดูอยู่ที่บ้าน
อืม
และพอหลังจากจบเกมเขาก็ฟังไปเพลินๆแล้วอยู่ดีแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะประกบกับ kyrie เองมันก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยหันกลับมาได้ยินอะไรนะแอนแมนจะประกบเขาเหรอเขาก็เลยเอาอันนั้นเนี่ยแหละครับเป็นแรงกระตุ้นในการต่อสู้เกมวันนี้แล้ววันนี้ kyrie ก็แสดงให้เห็นว่าพี่จัดให้เป็นยังไงครับเริ่มมาเนี่ยโอ้โหร้อนแรงตั้งแต่
นั่นไง
quarter แรกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเดี่ยวเข้าไปวางบอลซ้ายบอลขวายิงระยะกลางยิงมุมข้าง 180 องศาทำได้หมดเลยซึ่ง kyrie เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่t'wolves ไม่เคยเจอมาเลยนะครับตั้งแต่เพลย์ออฟรอบแรก
ถูกต้อง
เราจะเห็นเลยว่าความเร็วในการเลี้ยงจากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งของ
อืม
kyrie นี่เร็วมากๆอ่ะแล้วยังมีการ floater มือซ้ายแบบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นธรรมชาติได้ขนาดนี้คนถนัดขวาแต่ทำมือซ้ายได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาครับ
จะบอกว่าตัวประกบเนี่ยคงงงเลยนะคะว่าไม่รู้จะเล่นเกมรับยังไงว่า
งงครับ
kyrie จะมามือซ้ายหรือว่ามือขวาคือมันคาดเดาไม่ได้เลยอะค่ะแต่จังหวะที่ kyrie เนี่ยพูดถึงแอนนะเขาก็พูดน่ารักนะคะมิเน่เขาก็ยังมีเพิ่มเติมมาว่านี่แหละคือความกล้าของแอนความแบบว่าไม่มีความกลัวและก็นี่แหละคือสิ่งที่พวกเราเนี่ยชอบเกี่ยวกับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยแหละค่ะ
quarter แรกทำไป 13 แต้มนะครับนี่ถือว่าเป็นการทำแต้มมากที่สุดของตัวเขาใน quarter แรกสำหรับเพลย์ออฟปีนี้ปกติแล้วไม่เคยเกิน 4 แต้มเลยนะ
จริง
วันนี้กดไป 13 แต้ม
เร่งเครื่องอย่างเร็ว
เข้าสู่ quarter ที่ 2 ทำอีก 11 แต้มครับจบครึ่งแรกมี 24 แต้มโดยที่ไม่มีการยิง 3 คะแนนเลยแม้แต่ลูกเดียว
อืม
ทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ 8 ในประวัติศาสตร์ที่จบครึ่งแรกสามารถทำระดับ 24 แต้มได้โดยที่ไม่มีการพยายามยิง
อืม
3 คะแนนและนี่ถือว่าเป็นครั้งที่ 4 ของตัวเขานะครับในเพลย์ออฟปีนี้ในภาพรวมทั้งหมดนี่ถือว่าเป็นครั้งที่ 8 ในชีวิตที่จบครึ่งแรกแล้วมีแต้มสูงขนาดนี้ 3 ครั้งแรกก่อนหน้านี้เนี่ยทำใส่ในซีรีส์ LA Clippers นะครับพอมาอยู่ใน OKC Thunder ซีรีส์ OKC Thunder ทำไม่ได้เลยสักเกมแล้วก็มาเป็นเกมวันนี้ครับเป็นเกมที่ 4 จบเกมในวันนี้ทำไปถึง 30 แต้มนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมครับยิงลูกโทษปิดเกมเนี่ยนิ่งมากๆเลยนะคือทุกคนเนี่ยกำลังลุ้นอยู่ว่า kyrie จะมีพลาดหรือเปล่ามือไม้จะแข็งจะสั่นหรือเปล่าแต่
อืม
kyrie ไม่แสดงอาการอะไรใดๆเลยครับนอกจากซวบ แล้ววันนี้เขาก็ทำได้สำเร็จครับทั้ง
จริง
luka แล้วก็ kyrie ในวันนี้เหมือนนัดกันมาเลยนะปกติ kyrie เนี่ยเขาจะให้ luka โชว์ไปก่อนช่วงครึ่งแรกเดี๋ยวเขามาเร่งครึ่งหลัง
ๆอ่าฮะ ใช่ อืม
วันนี้บอกน้อง luka เดี๋ยวพี่ kyrie ขอจัดก่อนนะ quarter แรก quarter 2ครึ่งแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอจัดแล้วครึ่งหลังเดี๋ยวน้องค่อยลุยนะ
ดูมีความสุขนะ
วันนี้ลุยแหลก
ดูพูดจาแบบมีความสุขมากเลยวันนี้
ใช่ครับ วันนี้เบอร์ 1 เบอร์ 2 ของ Dallas Mavericks ดีกว่าเบอร์ 1 เบอร์ 2 ของ t'wolves อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแม้ว่าวันนี้ทัพสำรองรวมไปถึงผู้เล่นทัพเสริมคนอื่นๆนะครับจะไม่ค่อยโดดเด่นไม่ค่อยร้อนแรงแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนพยายามเต็มที่และก็มาดีในช่วงที่ทีมต้องการเหลือเกินอย่าง
อืม
PJ Washington วันนี้ก็ยิง 3 คะแนนแย่มาตลอดทั้งเกมแต่สุดท้ายมายิงมุมข้าง
จริงค่ะ
180 องศาพาทีมขึ้นนำในช่วงท้ายเกมสำเร็จนี่ถือว่าเป็นการยิง
อืม
3 ที่มีค่ามากๆเลยนะครับรวมไปถึง rookie ทีเด็ดอย่างเดริกไลฟ์ลีย์ the second คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำการ rebound เกมบุกของดัลลัสในเพลย์ออฟปีนี้นะครับและวันนี้ก็แสดงให้เห็นช่วงท้ายเกมเนี่ยเดี๋ยวก็ไปโผล่ rebound เกมบุกได้เฉยเลยทำให้ทีมมีโอกาสได้บุกและก็ทำแต้มได้ทุกคนพยายามก้าวขึ้นมาในช่วงเวลาบีบๆเสริมให้กับลูคายนะครับคู่หู2คนนี้ก็เลยทำได้ดีมากๆเลยใครจะเชื่อว่า2คนนะครับคู่หูลูคายเนี่ยวันนี้ทำรวมกัน63แต้มคนที่เหลือในทีมทำรวมกัน45แต้มนะครับวันนี้2คนนี้แบกทีมแบบแท้จริงเลยชัยชนะในวันนี้เนี่ยถือว่ามีผลแล้วก็สำคัญกับดัลลัสมากๆเลยนะครับจุดหนึ่งที่อยากจะชื่นชมเหลือเกินนั่นคือการยิงลูกโทษวันนี้การยิงลูกโทษของดัลลัสเนี่ยดีมากๆเลยนะครับพวกเขายิง17นะครับ17ครั้งมีโอกาสยิง17 ครั้งยิงลงไป16ลูกถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สูงถึง
อืม อืม อืม
94.1% ในเพลย์ออฟปีนี้เนี่ยทางดัลลัสยิงลูกโทษกันไม่ค่อยดีนะครับอยู่ที่
ค่ะ
69% แต่ตั้งแต่ที่พวกเขาแพ้ OKC Thunder ด้วยการยิงลูกโทษแย่มากนะครับ 52% ในวันนั้น หลังจากเกมนั้นเป็นต้นมาครับทุกคนในทีมเนี่ยตั้งใจและก็มุ่งมั่นมากๆเลย การยิงลูกโทษของพวกเขาดีขึ้นตามลำดับครับโดยเฉพาะในเกมวันนี้ การยิงลูกโทษสำคัญจริงๆ และวันนี้ทำได้สำเร็จครับขึ้นนำไปก่อนครับ1-0
พอ NBA เนี่ยพูดถึงคู่หูลูไคนะคะตูนมีความรู้สึกว่าในฤดูกาลนี้และในตอนนี้โดยเฉพาะในนัดชิงสายเนี่ยคู่หูลูไคเป็นคู่หูที่ดีที่สุดแล้วนะ
จริง
เนาะตูนรู้สึกแบบนั้นไหมคะไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนตูนหรือเปล่าคอมเมนต์มาคุยกันคือตูนรู้สึกว่านอกจากมีความกลมกล่อมในสนามแล้วอะนอกสนามนั้นก็มีความกลมกล่อมมากๆนะคะเพราะว่า
จริง จริงครับ อืม
luka ก็พูดเองให้สัมภาษณ์เองหลังจากจบเกมด้วยซ้ำไปค่ะบอกว่าเขาดีใจมากๆที่ได้ kyrie เนี่ยมาร่วมทีมกับเขา
อืม
kyrie ไม่ได้มีประโยชน์แค่ทำแต้มในสนามอย่างเดียวนอกสนามเนี่ย kyrie ทั้งช่วยสอนสั่งช่วยแนะนำเราก็รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เต็มไปด้วยความสามารถแล้วก็เต็มไปด้วยประสบการณ์มากแค่ไหนประสบการณ์เหล่านั้นความสามารถเหล่านั้นสิ่งที่
จริง
kyrie แชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนใน Dallas Mavericks สิ่งนี้ตัวว่ามีค่าไม่น้อยไปกว่าผลงานที่เขาพุทให้ที่เขาใส่ให้กับ
จริง
Dallas Mavericks ในสนามบาสเลยนะสุดยอดจริงๆค่ะแล้วก็ luka ยังพูดอีกนะคะว่าเกมนี้เป็นแค่เกมแรกเท่านั้นถามว่าเขาดีใจแต่ก็เขาบอกว่าเขายังไม่ประมาทเขายังคงเหลืออีก3เกมที่เหลือที่จะต้องเก็บค่ะยังคงต้องดูกันต่อไปนะคะซีรีส์นี้อีกยาวไกลแน่นอนค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะสำหรับซีรีส์นี้ค่ะเกมวันนี้เกมแรกเป็น
ใช่
Dallas Mavericks เก็บไปแล้วเป็นยังไงมันแค่ไหนคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี้เลยค่ะเพราะ NBA คือที่เด็ดของพวกเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มัน